แล้วอะไรโอ้โห
โอ้โห เสียงแบบ
เสียงเบาอยู่ไม่มีใครมาแล้วอย่างนี้
รอใครครับ รอ Mac
อ๋อ
เป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกตัวเองแก่ลงทุกวัน
คือจริงๆควรจะรู้สึกตั้งนานแล้ว
<laughs> อ่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ค่ะเรามีมินิคอนเสิร์ตจากคุณ Mac เอ เอฟ หก ที่นี่ตรงนี้เลยกับบูธกรุงศรีค่ะ
ครับผม ใช่แล้ว แน่นอนนะครับเพื่อนทุกท่านนะครับมีความสุขไปกับพวกเรานะครับตอนนี้พร้อมหรือยังเอ่ย โอ้โหเสียง Mac เอ้ย Mac Mac กลับบ้านอะคาเดมี่เฮ้อพร้อมหรือยังครับ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับพบกับ Mac ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ อ้าวตื่นหน่อยแล้วตื่นหน่อยขอเสียงหน่อยแล้ว ง่วงทำไม ลองได้ช่วยลองนะครับผม ถามฉันถามเธอจริงๆเป็นอย่างไรทำไมยังใช่ไหม รักฉันรักเธอเต็มใจให้หมดเลยไม่เคยพอใจสักที คิดคิดแล้วใครเป็นเราคงหนักใจนานไปคงไม่ดี รอกันไปรอกันมาดูท่าที เธอยังทำเป็นไม่รอก็ว่าไปจะเอายังไงลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือดีกว่าใครๆที่เธอเคยเจอจะเอายังไงดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมหลีกทางให้ไป ไม่เห็นเป็นไรแค่นี้ เธอจะเขินเธอจะอายจะเบื่อเราจะเอายังไงว่ามา คงมีใครคอยเอาใจคอยสบตามันเป็นปัญหาใหญ่ คิดคิดแล้วใครเป็นเรา รอเธอจนท้อใจ เอาช่วยร้องหน่อยนะ ไม่ดูท่าที่จะเอายังไงลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือเธออาจ ที่เธอเคยเจอจะเอายังไง ดีก็บอกกันไป ไม่ถูกใจ จะยอมหรือไป ไม่เห็นเป็นไรแค่นี้ เพลงนี้ไม่แกะกล่องเลยใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ โอ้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  โอ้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  จะเอายังไง ลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือเธออาจไม่ไร ที่เธอเคยเจอจะเอายังไง ดีไม่ดีก็บอกกันไป หากว่าฉันไม่ถูกใจ ก็จะยอมให้เธอไม่ไป ไม่เห็นเป็นไรจะเอายังไง ดีไม่ดีก็บอกกันไป อาจจะ ถูกใจ หรือเธออาจ ที่เธอเคยเจอจะเอายังไง ดีไม่ดีก็บอกกันไป อาจเป็นฉันที่ถูกใจ จะยอมไป ไม่เห็นเป็นไรแค่นี้ สวัสดีครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นเพลงใหม่ที่แกะกล่องเลยละกันของน้องตีนะครับผมก็พี่ Mac ก็วันนี้อยากจะเอามาร้องแต่ว่าเนื่องจากตื่นเต้นมางานของกรุงศรีครับอาจจะลืมเนื้อบ้างขอโทษทีละกัน